ญพบผู้ดำเนินรายการคือคุณกรรณิกาเอ่ย ว่าคืนนี้สู้ซาและสดใส ในหัวข้อนี่หนอบอกกันว่าค่าความคิดสร้างสรรค์หรือไฉน ว่าความคิดสร้างสรรค์พรสวรรค์หรือพรแสวงเอ่ย เดี๋ยวท่านจะได้จะแจ้งกะหัวใจ
ผมมาเพื่อจะยืนยันว่าพรสวรรค์นั้นเป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ด้วยการแสวงหาพรนะครับถ้างานวันนี้เราคิดสร้างสรรค์กันแบบคนที่มีพรสวรรค์ในทางกลอนก็อาจจะบอกได้ว่าทางด้านโน้นนั้นแม่ขวัญจิตศรีประจันก็มาจากสุพรรณบุรีครับน่าจะบอกให้อีกคนคือคุณคำรณหว่างหวังศรีนะครับแม่สาวโสภาก็คือริสาเบก
ที่
กี้ นะฮะกรรณิกาธรรมเกศรเป็นพิธีกรทีวีวา
เออ ที่
เห็นไหมฮะคิดได้แล้วก็มารุตสารวาทเฉียบขาดเรื่องละครเว
ที่
ที
เออ
ที่มาแน่ๆก็คืออาจารย์แม่
สุนี
สุนีที่ไม่หล่อแต่ smart ก็อภิชาติ
ดำดีเออ
นี่เป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นว่าพรสวรรค์ในทางกลอนนั้นเป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้โดยการสะสมประสบการณ์ในการใช้คำที่เรานึกออกว่าลงท้ายด้วยสระอีตลอดนั้นเพราะเราได้ผ่านประสบการณ์ในการใช้สระอีมาอย่างโชคโชน เพราะฉะนั้นผมจึงยืนยันว่าพรสวรรค์นั้นเป็นเรื่องของการแสวงหานะครับเราแสวงหาอะไรบ้างครับแสวงหาการฝึกฝนแสวงหาการขบคิดและแสวงหาการสร้างสิ่งใหม่นะครับผมยืนยันได้ว่าที่ผมร้องลำตัดได้ไม่ใช่เพราะนะครับสวรรค์ให้ผมร้องเป็นแต่เพราะเราแอบซุ่มฟิตซ้อมโดยที่คนไม่รู้ศัตรูสำคัญของความคิดสร้างสรรค์ก็คือไม่คิด คิดดูสิครับถ้าลูกแอปเปิลหล่นลงมาปุ๊นะครับแล้วไม่มีใครคิดอะไรเลยจะไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นแต่พอแอปเปิลหล่นลงมาปุ๊เซอร์ไอแซคนิวตันบอกว่า โลกนี้มีแรงโน้มถ่วง F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่ถ้าเกิดมีลูกลูกมะม่วงหล่นมาปุ๊คนไทยทำไงฮะ คิดหรือว่าทำไงฮะ อ่าเก็บกินซะก่อน <laughs> นะครับแล้วก็บอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น <laughs> เพราะฉะนั้นอุปสรรคของความคิดสร้างสรรค์นั้นก็คือการที่ไม่คิดคิดไม่ออกไม่เป็นไรอย่าไปเบ่งความคิดผ่อนคลายซะก่อนค่อยกลับมาคิดใหม่เพราะถ้าไปเบ่งความคิดแล้วเราอาจจะเกิดเป็นโรคริดสีดวงทางความคิดนะครับและที่สำคัญที่สุดอีกอย่างก็คือคิดออกแต่ไม่กล้าแสดงออกอันนี้คนไทยเป็นกันมากนี่คือกำแพงของความคิดสร้างสรรค์อีกอย่างหนึ่งก็คือการคิดคนเดียวอย่างที่โบราณเขาบอกว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายแต่เดี๋ยวนี้คนเดียวเพชรหายสองคนเพชรละลาย ยังหากันไม่เจอเลยนะครับนะฮะ อีกประการหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องของการแสวงหานั่นคือแสวงหาสิ่งใหม่สร้างสรรค์นั้นต่างจากสร้างเสริมสร้างเสริมนั้นต่อเติมจากสิ่งเก่าแต่สร้างสรรค์นั้นต้องสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับถ้าเป็นลิเกลำตัดธรรมดาไปแต่พอเป็นลิเกภาษาอังกฤษมันเริ่มแปลกเช่น On the night of Sunday may I say good evening I can sing ลิเก song If I make something wrong I should say I'm sorry I know where the flower gone but blue diamond I never see นะฮะหรือจะคิดสิ่งแปลกใหม่ในวงการโฆษณาระยะนี้เราก็อาจจะออกสินค้าใหม่ได้นะครับเรามีฮอนมีแฮทเป็นมดเม็ดอมแล้วต่อไปอาจจะมีเม็ดอมบลูไดมอนด์อมแล้วเลื่องชื่ออมแล้วลือกระชอนอมนิรันดรต้องอมบลูไดมอนด์เม็ดอมไร้ยางอาย เพราะฉะนั้นผมยืนยันนะครับว่าพรสวรรค์นั้นเกิดจากการแสวงหาพรซึ่งหมายถึงการฝึกฝนแสวงหาการฝึกฝนแสวงหานะครับการขบคิดและแสวงหาการสร้างสิ่งใหม่ฝากคำไว้เจ็ดคำเพื่อเราจะได้พิสูจน์กันในรอบที่สองว่าความคิดสร้างสรรค์นั้นฝึกฝนกันได้ในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ดูทีวีวาทีเท่านั้นกันนิกาจดไว้เลยนะครับโฆษณา สภา ใบลาขว้างปาออกมาหมดเวลาทั้งในห้องส่งและทางบ้านนะครับจดไว้ครับเดี๋ยวจะกลับมาพิสูจน์ว่าพรสวรรค์นั้นสร้างได้จริงๆครับ
ความคิดเนี่ยมันคือกระบวนการอย่างหนึ่งของสมองที่ทำให้พวกเราเนี่ยต่างจากสัตว์เซลล์เดียวคือคิดได้คิดซับซ้อนได้ รู้จักที่จะมีความรู้สึกนึกคิดว่าเอออย่างนี้แล้วต่อด้วยอย่างนี้อย่างนั้นนะคะถ้าสมมติว่าจะจำแนกให้ดูเป็นลักษณะของคนในปัจจุบันนี้ก็คงนึกถึงพวกครีเอทีฟงานโฆษณาเขาเรียกตัวเองว่าครีเอทีฟนะคะซึ่งบางคนก็ครีเอทีฟเองบ้างหรือครีเอลอกเขามาถีบบ้างนะคะ <laughs> ก็มีเหมือนกัน ซึ่งก็พบมากนะในงานประเภทสื่อสารมวลชน งานโฆษณา งานหนังงานละคร ซึ่งเคยมีคนมาถามแล้วบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่ามีสมองของคนสามประเทศมาขาย ถ้าเป็นคุณคุณจะซื้ออะไร สมองคนยิวนะทราบว่ายิวฉลาดรู้ใช่ไหมคะน้องๆทราบใช่ไหมคะจากอิสราเอลเขาบอกสองร้อยเหรียญ ถ้าสมมติว่าเป็นมันสมองของคนอเมริกันสองร้อยห้าสิบเหรียญแต่ถ้าคนไทยห้าร้อยเหรียญโอ้โหคนช็อกเฮ้ยอะไรกันคนไทยทำไมสมองแพงขนาดนี้เขาบอกว่าเนื่องจากว่าใหม่ถอดด้ามไม่เคยใช้เลยงั้นจะแพงนิดหนึ่งอันนี้แพงนิดหนึ่ง
อ๋อ
พรสวรรค์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีมาเหมือนกันแต่มีมากน้อยต่างกัน แต่คนเราสามารถฝึกฝนให้มีทักษะอย่างที่เรียกว่า skill นะฮะมีทักษะให้มากขึ้นได้ อย่างนักแสดงเนี่ยนะฮะอยู่กับนักแสดงมาเนี่ยบางคนเก่งมากมาถึงเล่นได้เลยทุกอย่างนะครับ แต่เขาถ้าเขาลุ่มหลงในความรู้สึกว่าเขามีพรสวรรค์มี gift มากกว่าคนอื่นเนี่ยพระเจ้าส่งอันนี้มาให้เขาให้เขาเล่นได้ดีทันทีจำบทได้แม่น เล่นได้แสดงความรู้สึกได้ต่างๆ นานา แต่ถ้าเกิดเขาหลงอยู่แค่นี้เขาคิดว่าเขาเก่งแล้วนะครับเขาก็จะไม่สร้างสิ่งใหม่ ไม่สร้างความน่าสนใจเกิดขึ้นมาในการแสดงของเขา แต่ขณะที่คนอย่างพวกเราซึ่งไม่มีแต่เราฝึกอยู่เรื่อยๆ ฝึกฝนอยู่เรื่อยๆ เราจะสามารถทำได้ดีกว่า ไม่ว่าเราจะเกิดมาอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เท่ากัน ถ้าเราไม่มีพรถ้าเราคิดว่าเรามีพรสวรรค์น้อย เรายังแสวงหาได้นะครับ การฝึกฝนการเรียนรู้การเพื่อพัฒนาทักษะของตัวเองจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า creativity ในชีวิตขึ้นมาได้ นั่นคือความคิดสร้างสรรค์อยู่กับมนุษย์ตลอดเวลา
กราบสวัสดีน้องพี่ที่รัก
นี่
<laughs> วันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมได้มาพบพัก พวกท่านทุกคนล้วนน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะ จะบอกให้
เฮ้ นะจะบอก
<laughs> อย่างกรณีของผมเนี่ยทำไมมันเกิดข่าวลักษณะนี้ขึ้นมาทำไมมันเกิดไอ้ความบ้าๆบอๆตรงนี้ขึ้นมานะครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้เมื่อมาทำงานผมเดินทางเข้าไปทั่วในทุกจังหวัดของประเทศไทย แต่สิ่งที่ผมไปพบเห็นก็คือ เอ่อความยากจนข้นแค้นของชาวบ้านที่อยู่กันแบบติดดิน ย่ำขี้วัวขี้ควายตามชนบทเนี่ย แล้วผมยิ่งมองแล้วผมเห็นว่ามีมากเหลือเกินคนเหล่านั้นผมเลยคิดทันทีว่าเอ๊ะเมื่อคนเหล่านี้มีมากและเป็นพื้นฐานของของบ้านของเมืองเนี่ยนะ ทำไมเราไม่เอาเข้ามาเป็นข่าวไม่เอาเข้ามาเสนอล่ะสิ่งหนึ่งที่คนชนะกันได้นะครับบอกได้เลยว่าความคิด ถ้าคนคนหนึ่งทำงานเหมือนกันแล้วไม่มีไม่มีความคิดนะครับคนนั้นเสมอกันเท่ากัน ความคิดเท่านั้นนะครับชนะกันได้แม้คนรวยเขาจะมีความสุขสุดสวย อยู่บนความมั่งคั่ง ของตึกสูงระฟ้า แต่พวกเราคนจนเกิดมา สูงแค่ยอดหญ้า ก็ต้องหาให้ได้ว่าความสุขบนยอดหญ้านั้นมันเป็นอย่างไร
นะจะบอก
พรสวรรค์หรือพรแสวงเนี่ยก็คงต้องคู่กันมานั่นแหละ ถ้าไม่มีพรแสวงแม่ก็คงไม่ได้มามีโอกาสโผล่ทีวีกับเขาหรอก พอสี่นี่ใช่ไหมเล่า ก็แสวงเรื่อยไป
อืม
แล้วทุกคนที่อยู่ในที่นี้ก็เท่ากับเป็นอาจารย์ฉันมาโดยตลอดแต่เขาไม่รู้ตัวหรอก เราก็นักลอกเรียนเหมือนกันน่ะ แต่ลอกเรียนไม่ได้ความสวยนั่นเอง
อืม
จริงๆแล้วหัวข้อนี้อยากได้ยินมาตั้งนานแล้วไม่มีใครจะเอ่ยในรายการไหนเลยพรสวรรค์หรือพรแสวงเนี่ยเพราะว่าฉันนี่กินแต่ลูกยอมาตลอดเลย ใครๆก็ขวัญจิตเกงขวัญจิตเกง ที่จริงไม่เลยพรแสวงแต่พรสวรรค์น่ะคงมีมาบ้างนะ เพราะว่าถ้าไม่มีพรสวรรค์คิดว่าไม่โดนตีตามหัวคะนามาตอนเด็กๆเขาว่าที่ร้องเพลงแรกท็อฟฟี่อยู่นะตามหัวคะนาเวลาเขาเกี่ยวข้าวดำนาเนี่ยแม่เขาบอก ร้องแม่อายแม่ก็เลยตีเอาแต่ว่าเราก็จำเพลงจากวิทยุจากแผ่นเสียงและแผ่นเสียงสมัยนั้นมีเพลงฉ่อยด้วยเนี่ยก็ทำให้เราต้องเกิดเราไม่รู้ว่านั่นคือเพลงอะไรก็จำที่เขาบอกว่าอยากจะหนีโลกไปจะให้พ้นไม่รู้จะตกจะหล่นละกันที่ตรงไหนถ้าไปตกถึงละลงกาทศกัณฐ์มันมาจะทำไง เราก็ร้อง
เฮชา
เอชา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  คือคือจำแต่ทีนี้บางทีที่มันน่ากลัวกว่านั้นที่มันกลอนเกี่ยวกับกลอนลีสระเอเงี้ยอย่างที่คุณอภิชาติก็ชอบเนี่ยกลอนพวกนี้พอร้องแล้วเราก็โดนตี
เออ
แต่นั้นก็แน่นอนนะคะ ว่ามาจากพรแสวงคือฉันก็จะจดจำจากหลายๆคน คือจำทั่วๆไปเนี่ยแหละแม้แต่หนังการ์ตูนยังจำเลย ถ้าไม่งั้นฉันไม่มีโอกาสที่จะได้ไปแสดงออกนี่ไปแสดงออกเราได้สตังค์ด้วยที่ตรงนี้เราต้องรีบแสวงมากเลยแสวงอยากได้สตังค์เจออะไรก็จำดะเลยเนี่ยจำกระทั่งคุณแอ้เคาะระฆัง
อืม
ต้องจำเผื่อสักวันหนึ่งเราจะต้องไปเป็นกรรมการมวยหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นพรแสวงนะคะ <laughs> ฉะนั้น ฉะนั้นสุดท้ายนี้พรสวรรค์เกิดมาแล้วกับเราพรแสวงอย่าให้ขาดเจออะไรก็จดจำแต่สิ่งที่ไม่ดีอย่าไปจำเอามานะคะที่อุ้มใครที่อมใครไม่เอาค่ะจำแต่สิ่งที่ดีๆจำแต่สร้างสรรค์ในพรสวรรค์ต่อด้วยพรแสวงค่ะ
วันนี้เป็นยติที่น่าฟังทีเดียวว่า ความคิดสร้างสรรค์ มันเป็นพรสวรรค์หรือพรแสวง มันเป็นทั้งคู่ มนุษย์เกิดมาดีทุกคนจำไว้ เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพ ท่านอย่าประนามลูกท่านโง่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  มันโง่เรียนหนังสือก็ไม่รู้เรื่องโง่ วันหนึ่งมันจะบอกว่าหนูโง่เหมือนพ่อกับแม่เลย มันก็จะแบ่งกันไปพี่โง่เหมือนแม่นะหนูโง่เหมือนพ่อนะ ครูถามนักเรียนหน่อยนะคะ เลขเนี่ยค่ะ เศษยี่สิบห้าส่วนสอง นักเรียนตอบเท่าไหร่คะ สิบสองครึ่งเดี๋ยว ตอบภาษาเลขสิคะ สิบสองเศษหนึ่งส่วนสองหรือ สิบสองจุดห้า ผิด ต้องตอบห้า เขาเอาสอง ตัดสองเราตอบห้า ข้อสองตัดสองตอบ คนคนนี้ทำเลขไปตามที่ตัวมีความสามารถเขาบอกว่าวันนั้นเห็นอาจารย์สอนเศษยี่สิบส่วนสามสิบอาจารย์ยังเอาศูนย์ตัดศูนย์เลย เพราะฉะนั้นผมก็เอาสองตัดสองบ้างเหมือนกันนะอ่า คนคนนี้ไม่ได้โง่ถามต่อไปเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสามตอบเท่าไหร่เขาบอกว่ายังไงไหมคะทิ้งไว้เฉยๆอย่าไปยุ่งกับมัน เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสามอย่าไปยุ่งกับมันทิ้งไว้เฉยๆถามบอกทำไมล่ะลูกไม่มีตัวเหมือน
อ่า
อย่ามาพูดว่าคนคนนี้โง่นะ คนคนนี้เรียนแบบเก่งมาก เพราะฉะนั้นคำว่าพรแสวงเนี่ยมันมีสองอย่างด้วยกันแสวงหาความถูกต้องหรือว่าเรียนแบบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชนิพนธ์ว่า ใครที่เอาเรียนแบบใครแล้วไม่คิดเขาจะเอ็นดูเราเหมือนลูกหมาที่นั่งได้ เหมือนประเทศไทยทุกวันนี้ พยายามอยากจะเรียนแบบคนนั้นคนนี้แม้กระทั่งการศึกษาก็เรียนกันเป็นหน่วยกิตแล้วลูกรู้เรื่องอะไรแหมมีซ่อมสอบซ่อมสอบอะไรไม่ได้ก็สอบซ่อมในห้องเรียนเลยไม่เรียนเลยพวกทุเรศ จะรอซ่อม เราไม่ได้เตรียมลูกเตรียมหลานเราให้เป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมที่เคารพ เรารักษาลูกรักษาหลานของเรามาอยู่ในกฎในระเบียบอีกอย่างหนึ่ง คนเราเนี่ยค่ะ มีความคิดด้วยกันทุกคน สำหรับสิ่งที่ว่าเป็นพรสวรรค์นั้น มันเป็นความถนัด ความมีศักยภาพมาตั้งแต่เกิด เราใช้มันเสียให้ถูกสิคะ เราใช้มันให้เป็น ถ้าลูกท่านเห็นดอกไม้เนี่ยสักคนหนึ่งบอกบอกว่าแม่สวยจังเลยสวยสวยมากแม่สวยพูดได้แค่นี้คนนี้ถนัดทางศิลปะภาษา แต่ถ้าคนนี้ถามว่าแม่ซื้อมาดอกเท่าไหร่แล้วแม่บอกสิบห้าบาททำไมแม่ไม่ต่อต่อเขาสักสิบบาทอีเนี่ยบัญชี ถ้าบอกแม่ซื้อมากี่ดอกสิบดอกแม่ซื้อสองดอกก็พอแจกันบ้านเราเล็กนิดเดียวอีเนี่ยเศรษฐศาสตร์ แต่ถ้าคนไหนมองดอกไม้แล้วนั่งไม่คิดอะไรเลยอีนี่ไม่ต้องให้มันเรียนอะไรทั้งนั้น ต้องให้มันเรียนอะไร คนคนนี้ความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่มีพรสวรรค์ก็ไม่มีแสวงก็หาไม่เจอ ต้องคิดพิจารณาแล้วว่าตอนคลอดมันนั้นน่ะคลอดตอนไหนแรมกี่ค่ำเดือนอะไร ตกฟากไม่ดีนะ มันไม่รู้จักนะจะบอกให้
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้าย พิธีกรทีวีวาทีพิธีกรทีวีวาทีเป็นสาวโสภีชื่อ
อ้าวอ้าว
สิบสองปีที่ทำมาได้สิบสองปีที่ทำมาได้ก็เพราะน้ำใจจาก
โฆษณา
ข้ามน้ำเมื่อเขาเรียกสะพานข้ามน้ำเมื่อเขาเรียกสะพานที่ประชุมงบประมาณเขาเรียก ข้ามน้ำเขาเรียกสะพานที่ประชุมงบประมาณนะเขาเรียกสภา สายวัดยึดพรรคแล้วนี่ สายวัดยึดพรรคแล้วนี่สายรัฐมนตรีต้องยื่น ปัญญาชนควรใช้ความคิด ปัญญาชนควรใช้ความคิดไม่ใช่หงุดหงิดแล้วก็เที่ยว ไม่นานหรอกท่านผู้ชม ไม่นานหรอกท่านผู้ชมของที่เขาอมจะต้องคาย พรสวรรค์สร้างกันได้สดสด พรสวรรค์สร้างกันได้สดสดเอาแค่บทสองบทเพราะมันหมด นี่คือการพิสูจน์ง่ายๆว่าเราสามารถ เป็นนักกลอนได้ด้วยการฝึกฝนฝากทิ้งท้ายว่าสวรรค์ไม่มีพรให้สำหรับคนที่ไม่แสวงหาพรเพราะพรนั้นคือการฝึกฝนอยากมีในตัวตนต้องมันฝึกฝนจนกลายเป็นพร
ขอยืนยันบทที่เขียนขึ้นว่าพรแสวงเนี่ยนะคะเป็นเพื่อนยามสบาย บางครั้งเราต้องหาความสบายที่รู้จักแสวงหาสิ่งที่เป็นกาละเทศะกับคนเรา แล้วพรสวรรค์มันเป็นสหายยามโศกสัน อาจจะกลับกันสักนิดนะคะ เรามากันวันนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนนะคะ ค้นหาข้อมูลมาพูดจากพรแสวง ความสามารถในการพูดในการแสดงของทุกคนเป็นพรสวรรค์ สิ่งที่เสนอออกไปเป็นความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำครบแล้วว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นทั้งพรสวรรค์และพรแสวงขอบพระคุณค่ะ